คลิปนี้เป็นการรีวิวใบนี้นะ Alpaka Bravo Sling Pro ก็จะเป็นกระเป๋าที่อยู่ในซีรีส์ Bravo ของแบรนด์ Alpaka นะ แบรนด์ Alpaka เป็นของออสเตรเลียนะอ่าเนี้ยเรียกว่าเป็นกระเป๋าขายดิบขายดีของเราเลย แล้วก็ซีรีส์ Bravo เนี่ยก็เป็นซีรีส์สุดฮิตเหมือนกัน ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเป็น Bravo Sling ไซส์เนี่ยหกลิตรเนี่ยเราเคยมีรีวิวไปแล้ว แต่ว่าตัวเนี้ยจะมีความพิเศษมากขึ้นอีกก็คือว่ามันเป็นรุ่น Pro เป็นรุ่น Pro ก็คือมีผ้ากันกรีดอ่าแล้วก็มีเพิ่มอีกจุดหนึ่งก็คือว่ามีตัวล็อกที่เป็น auto lock ตรงนี้ ตรงนี้จะมีระบบ auto lock ซึ่งเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูว่ามันดียังไง ตัวนี้เป็นกระเป๋าไซส์หกลิตรนะ สามารถใส่แท็บเล็ตตัว สิบเอ็ด นิ้วได้อาจจะเป็นพวก iPad Pro อะไรเงี้ย สิบเอ็ด นิ้ว พวก iPad Air ก็ได้เหมือนกัน เราให้ดูการสะพายก่อนดีกว่า นี่ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ นี่ อันนี้ก็คือสะพายสลิง ส่วนถ้าจะสะพายเป็นคาดอกก็ได้เหมือนกัน ก็แบบนี้ นะ ถ้าอยากจะปลดให้สายมันหลวมๆหน่อยก็ได้เหมือนกันเราก็สามารถปลดสายให้หลวมๆได้ อันนี้คือสายแบบ คลายสุดละก็จะอยู่ประมาณนี้ได้นะ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะเนี่ยอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าใครอยากซื้อตัว stabilizer strap มาติดเนี่ย เพื่อเวลาสมมติใช้ขี่มอเตอร์ไซค์ใช้ไปปั่นจักรยานเนี่ยก็ได้เหมือนกัน คุณก็สามารถล็อกตรงนี้ เนี่ยแบบนี้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปซื้อสาย stabilizer strap เนี่ยมันก็จะมาเป็นแบบนี้ แล้วก็แยกจากกันได้แบบนี้ เราก็ติดเข้าไป ที่ก้นมันอ่าส่วนอันเนี้ยก็ติดตรงตำแหน่งที่คุณต้องการเลยบนนี้เนี่ยติดเข้าไป แล้วตรงนี้มันจะเป็น buckle แม่เหล็กเหมือนกันอย่างนี้ เห็นไหมสะดวกดีเวลาใช้งาน ก็จะสามารถล็อกแบบนี้ได้ ทำให้เวลาเราไปขี่จักรยานไปขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเห็นไหมมันก็จะแบบว่าไม่หลุด เพราะมันถูกล็อกไว้ตรงไหล่เราล็อกให้มันแน่นๆแบบนี้ แล้วตรงนี้เดี๋ยวเขามี hub keychain แบบนี้ เราสามารถไปซื้อเป็นพวกเนี่ย hub keychain Mail Pass นะ มาติดได้ประมาณนี้ จะติดกุญแจก็ได้ หรือจะซื้อไปติด Zip Pouch Pro อะไรเงี้ยมาติดเพิ่มก็ได้เหมือนกันอ่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราเจาะให้ดูอีกทีนึง ถ้าอยากให้เป็นคาดเอวอ่าเราก็ปรับสายให้มัน สั้นๆหน่อย อันนี้แล้วแต่เอวเลยนะ ใครเอวประมาณไหนก็เอาที่สบายใจเลยปึ๊บประมาณนี้ อืมนี่ก็สามารถสะพายแบบคาดเอวได้นะ นี่ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบคาดเอว ก็ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกนะ เป็นแบบคาดเอว ปลายสายก็สามารถเก็บได้ แบบนี้เขาจะมี elastic ให้ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งด้วยนะ ตรงนี้เขาจะมีสายแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลย เราไปซื้อ hub keychain แบบนี้ อันนี้เป็น hub keychain เราเคยรีวิวไปแล้ว มันสามารถซื้อมาหนีบตรงนี้ได้ที่เป็นสายคล้องเนี่ยปึ๊บเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิมเลย เราก็ไปซื้อซิปเพาอะไรของเขาอ่ะ มันจะมีเยอะมากเลย ก็มาแปะเข้าไปเนี่ย สามารถใช้เป็นตัวเพิ่มความอเนกประสงค์ของกระเป๋าได้เนี่ย เนี่ยก็จะมีให้ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยเลย ก็ให้ดูการสะพายเรียบร้อยแล้วนะ ตัวสายของเขาอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเป็นสายลื่นๆนะ เป็นสายเหมือน belt รถยนต์แบบนี้ ให้ดูจุดแรกของการป้องกันเรื่องของการโจรกรรมตรงเนี้ยมันจะเป็น buckle แม่เหล็กที่เรียกว่า Maglock C นะ ปกติที่เป็น Maglock C ของทาง Alpaka เนี่ยก็คือเวลาเราใช้งานเนี่ยมันก็ปลดแบบนี้แล้วก็ ติดกับแบบนี้ประมาณนี้ อันนี้ก็คือตัว Maglock C ที่เป็น Magnetic Buckle ของทาง Alpaka เขา ตรงนี้มันก็จะแบบเห็นไหมเป็น polygon เท่ๆหน่อยแบบนี้ แต่จุดที่ตัวนี้เจ๋งกว่ารุ่นปกติคืออะไร มันมีระบบ auto lock อยู่ด้านหลังตรงนี้ คือที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยผมกดตรงนี้ไว้ถ้าคุณจะสไลด์ออกใช่ป่ะ คุณต้องกดตรงนี้ก่อนปึ๊บ นี่ตรงนี้นะ นี่ เนี่ยเราถึงจะสไลด์ออกได้ อันนี้เป็นระบบช่วย secure ไม่ให้คนมาแอบปลดกระเป๋าเราได้นะ เนี่ย ตรงนี้สวิตช์ใช่ไหมเราก็ดึงลงแล้วเราก็ถึงจะปลดได้แบบนี้ประมาณนี้ และตัวนี้มันเป็น auto lock ด้วยนะ ติดกลับเข้าไปปุ๊บเนี่ย ตัวนี้มันจะล็อกเลยนะ อันนี้มันก็จะแบบไม่ต้องมานั่งสับสวิตช์ใหม่อ่ะอันนี้เวลามันสะพายอยู่กับตัวเราใช่ไหม ก็จะไม่มีใครมาแอบจับข้างหลัง buckle ได้แน่นอน อันนี้ก็คือวิธีการป้องกันขโมยหนึ่งละ ข้อสองของการป้องกันขโมยก็คือการป้องกันการกรีดผ้าตัวนี้เป็นผ้าที่เรียกว่ามีความป้องกันการที่โดนคัตเตอร์โดนของมีคมในการกรีด เดี๋ยวผมขอเอาตัวใบเนี้ยที่เป็นตัว test กรีดกรีดให้ดูแล้วกันนะเพราะว่าตัวนี้จะถูกกรีดมาเยอะละประมาณนี้ อ่า เนี่ย ก็จะเห็นว่าไม่สามารถกรีดขาดได้ง่ายๆแต่ว่ามันมีการทิ้งรอยนะอ่ะให้ดูมันอาจสามารถทิ้งรอยได้แล้วก็ถ้ากรีดหนักๆแบบหลายๆรอบจริงๆเนี่ยอันนี้เรา test กันเยอะมากอ่ะกรีดเยอะๆมากๆจริงก็อาจจะสามารถขาดได้เหมือนกันนะอันนี้ต้องบอกก่อนเดี๋ยวจะแบบว่าเอาไป test กรีดเล่นอ่ะเพราะนั้นผ้าบริเวณเนี้ยด้านบนและด้านหน้าตรงเนี้ยมันจะเป็นผ้าที่เรียกว่ามีความกันแบบกรีดแบบ slash อ่ะก็คือคนที่จะแบบมาขโมยของเราเขาจะไม่มากรีดย้ำๆหรือว่ากรีดแบบ slash ไปเรื่อยๆจุดเดิมแน่นอนเขาจะทีเดียวเพราะนั้นถ้ามันไม่ขาดมันก็จบละแต่ว่าแน่นอนอย่างที่บอกอาจจะทิ้งรอยบนผ้าได้อ่ะให้เห็นเลยนะว่ามันใช้จริงเป็นยังไงนี่ขาดได้ไหมขาดได้เหมือนกันถ้าเกิดแบบโดนไปเยอะๆอ่ะอันนี้เราแบบ test กันจะๆเลยเอากระเป๋ามา test ให้ดูกันใบหนึ่งจะได้เข้าใจคุณสมบัติกันให้ชัดเจนว่าไอ้ที่ว่าการกรีดเนี่ยมันได้ระดับไหนซึ่งทั้งสองจุดนี้เรื่องของผ้ากันกรีดแล้วก็ตัว buckle ที่มีระบบ auto lock เนี่ยจะเป็นสองจุดที่มีความแตกต่างกันระหว่างรุ่น Pro กับรุ่นที่ไม่ Pro นะความน่าสนใจก็คือว่า ราคาของรุ่น Pro เนี่ยไม่ได้ต่างจากรุ่น X-Pack เลยถูกกว่าด้วยซ้ำบางทีนะ เพราะนั้นอันนี้ลองไปเช็คดูเพราะว่าราคามันมีขึ้นมีลงนะแต่ตอนที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยราคารุ่น Pro เนี่ยถูกกว่ารุ่น X-Pack นิดนึง อันนี้ลองไปเช็คดูเอ้ยมันคุ้มมากเลยผมบอกได้เลยว่าเออสำหรับคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องผ้า X-Pack นะแล้วอยากได้คุณสมบัติเรื่องกันขโมยเนี่ยผมว่าคุ้มสุดๆ อันนี้คือลักษณะพิเศษของรุ่น Pro อ่ะถัดไปเดี๋ยวเราให้ดูจุดอื่นๆต่อนะ ที่เมื่อกี้เราให้เห็นการสะพายเนี่ยด้านล่างตรงนี้จะมี D-ring ด้วย D-ring เนี่ยที่ให้เห็นก็คือเมื่อกี้เราสามารถติด stabilizer strap ได้สามารถซื้อเพิ่มได้ stabilizer strap ก็คือตัวนี้ที่เมื่อกี้เราติดให้ดูอ่าด้านตรงก้นเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้อ่าเป็น hook แบบนี้นะก็ติดเข้ามา แบบนี้อ่าตรงนี้มันจะเป็นกระดุมอยู่อย่างนี้เห็นไหมแล้วก็ไปติดตรงสายตรงที่เราต้องการปุ๊บมันก็จะยึดได้อ่าอันนี้ก็จะสามารถช่วยล็อกไหล่ได้อย่างที่เมื่อกี้เราโชว์ให้ดูนะแล้วตรงนี้เขาก็จะเป็น Maglock C ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นแบบตัวล็อกของเขาแต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้มีตัว auto lock ข้างหลังนะอันนี้เป็นแบบ magnetic ธรรมดาแล้วก็ตรงนี้จะมีตัว hub keychain ที่เป็นตัวเมียด้วยสามารถไปซื้อ hub keychain ที่เป็น male part มาได้อ่ะก็คือพวกนี้ ปึ๊บอ่าเราสามารถ มาติดงี้ได้เนี่ยนะใส่กุญจงกุญแจได้หมดนี่ประมาณนี้หรือจะเป็นพวก zip pouch Pro อ่าอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อมาติดได้เลยนี่ แบบนี้เนี่ย แล้วก็ใครอยากจะจัดการที่บ้านสามารถซื้อตัวนี้ได้เป็น Hub Mod Panel มีแบบมินิมีแบบตัวยาวมีตัวสั้นนะอันนี้ลองไปซื้อเอาเราเคยมีรีวิวไว้แล้วอ่ะกลับมาว่าที่กระเป๋ากันต่อนะตัวกระเป๋าเนี่ยสามารถใส่ iPad Pro อย่างก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนี่คือ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วอ่ะใส่เข้าไปเนี่ยด้านหลังนี้ ซิปเป็น วาย เค เค Aquaguard นะซิปตรงนี้อันนี้ก็คือใส่ช่องด้านหลังก็ได้หรือใครอยากใส่ช่อง Main Compartment ก็จะมีช่องในนี้เหมือนกัน สามารถใส่ได้ อันนี้คือสามารถใส่ iPad สิบเอ็ด นิ้วได้ทั้งช่องด้านหลังแล้วก็ช่อง Main Compartment เลยถัดมาเดี๋ยวเราให้ดู detail กันตัวผ้าเนี่ยจริงๆเขาจะมีสองสีนะไอ้ผ้าอันเนี้ยตัวนี้คือสี Charcoal Black นะอ่า เป็นผ้าที่เขาเรียกว่า ยู เอช เอ็ม ดับเบิลยู พี อี นะอ่า ประมาณนี้นี่ตรงนี้ก็จะมีเป็นป้าย label ของ Alpaka อ่าเป็นปั๊มหนังอยู่อย่างนี้ตรงตูดกระเป๋าเนี่ยจะไม่ได้กันกรีดนะอันนี้เป็นผ้า ballistic nylon อ่าตามสไตล์ของ Alpaka อยู่แล้วเขาไม่ได้ใช้ผ้า ballistic nylon มาทำตัวก้นกระเป๋าด้านหลังของเขาจะมีมือจับแบบนี้ให้อ่า นี่ตรงนี้เป็น handle แบบนี้อันนี้สามารถเอาเป็นตัวของพวกคันชักกระเป๋าล้อลากได้ด้วยนะเนี่ยแล้วดูคือเวลาเขาดีไซน์เห็นไหมตรงจุดที่เป็นโฟมด้านหลังเนี่ยมันจะบุ๋มลงไปเพื่อให้ตัวสายเนี่ยมันไม่นูนออกมามันอยู่ในร่องของโฟมตรงนี้พอดีเนี่ยอันนี้คืองาน detail เลยแล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็จะมี detail ของการปั๊มเป็นโลโก้ Alpaka อย่างนี้ซึ่งด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นโฟมบุนุ่มนะตรงนี้จะมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาจะมีทำช่องไว้ให้เราสามารถเสียบสาย ยู เอส บี ได้อ่าชาร์จ power bank ได้ power bank เก็บไว้ข้างในแล้วก็ซื้อสายชาร์จมาเสียบข้างนอกก็ชาร์จเข้ามือถือเราได้นะอันเนี้ยโดยที่ข้างในเนี่ยเขาจะมีแถมตัวสาย ยู เอส บี ซี มาให้แบบนี้เป็น ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี แบบนี้ซึ่งก็ดูดีเลยนะนี่อันนี้มีแบบว่าปั๊มโลโก้ Alpaka ด้วย นี่ตรงนี้มันจะมีช่องให้เราสามารถใส่สาย ยู เอส บี เข้าไปได้แล้วก็ใส่เข้าไปเลยเสียบเข้าไป อ่าแบบนี้นี่ปึ๊บอ่าอันเนี้ยเห็นไหมก็จะลงล็อกพอดีอันเนี้ยเราก็ไปเสียบกับ power bank ของเราอ่านะแล้วด้านนอกเราก็เอาสาย อ่า ยู เอส บี ซี ชาร์จออกที่มือถือเราได้เลยนะอันนี้ก็ไปซื้อสาย ยู เอส บี ซี ข้างนอกอ่าตรงนี้ก็จะมีปั๊มเป็น Alpaka เท่ๆแบบนี้ด้วยนะอีกจุดหนึ่งที่เจ๋งของตัวนี้มันเปิดได้เปิดมาแล้วเป็นไงอ่ามีจุดเก็บเข็มจิ้มซิมเอออันนี้แบบเท่มากเลยนะแล้วก็จริงๆตรงนี้มันเก็บซิมได้ด้วยนะตรงนี้ก็สามารถใส่เป็นพวกแบบ mini SIM micro SIM อะไรอย่างเงี้ยได้สองอันสมมุติเราเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยบางทีเราอาจจะมีซิมสำหรับใช้ต่างประเทศเราก็ใส่ไว้ในนี้ได้นะอันนี้ผมว่ามันคิดเยอะมากเลยคือไม่เห็นมีแบรนด์ไหนที่มีสิ่งนี้เลยนะอันนี้ที่ผมรีวิวมานะอันนี้ก็คือด้านนอกมาดูช่อง compartment กระเป๋าใบนี้จะมีสาม compartment ก็คือมีด้านหน้าอันนี้ ช่องด้านหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะข้างในมีนี่เป็นพวงกุญแจให้นะแบบนี้อ่าประมาณนี้นี่สามารถเอามาเสียบได้ก็จะเป็นที่เก็บพวงกุญแจแหละอ่าไอช่องเนี้ยเนี่ยดูลึกเลยนะสามารถใส่มือถือ เอส ยี่สิบสอง Ultra เข้าไปได้แบบนี้ใส่พาสปอร์ตลงไปได้สบายๆนะนี่ให้ดูหรือจะใส่กระเป๋าตั้งอ่ะ Gravity Move เก็บอ่ะประมาณนี้ใส่เข้าไป ถัดไปช่อง Main Compartment ตัวนี้ก็จะเหมือนทุกรุ่นของ Bravo นะมันก็จะเป็นการเปิดแบบนี้เป็นซิปสองทางนี่มีที่คล้องแม่กุญแจด้วยเราสามารถซื้อแม่กุญแจนะไปซื้อมาคล้องได้แบบนี้ ประมาณนี้อ่าอันนี้ก็จะสามารถคล้องกุญแจได้ระหว่างเดินทางป้องกันการถูกขโมยอะไรเงี้ยอ่านะช่องข้างใน main compartment เป็นยังไงบ้างข้างในเนี่ยจะมีเป็นช่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่สามารถใส่สรรพสิ่งได้จริงๆเนี่ยให้ดูนะคือใส่ iPad อ่าสิบเอ็ด นิ้วเนี่ยตรงกลางก็ยังได้เลยนะอันนี้แล้วก็มีช่องข้างหน้าสองช่องแบบนี้นะนี่ช่องแบบนี้ประมาณนี้ ซึ่งมันมีความบุบางๆด้วยนะไอ้สองช่องนี้เนี่ยใส่พาสปอร์ตก็ได้เหมือนกันนี่ใส่พาสปอร์ตเข้าไปได้ทั้งคู่นะประมาณนี้ใหญ่เลยแหละอันเนี้ยอาจจะใส่เป็นกระเป๋าตังค์ก็ได้เหมือนกันใส่ลงไป ใส่ลงไปได้ ทั้งคู่อ่ะ ก็มีสองช่องตรงนี้ด้านหลังตรงนี้จะมีช่องสำหรับใส่แท็บเล็ตนี่แล้วก็มีสายล็อกให้ด้วยเป็นเวลโครแบบนี้เมื่อกี้ที่ให้เห็นนะก็ใส่เข้าไปแท็บเล็ต ปึ๊บ เนี่ย ล็อกได้ แบบนี้เลยอันนี้ก็คือบริเวณช่อง main compartment แอบมาที่ช่องด้านหลังเนาะช่องด้านหลังเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือว่าช่องด้านหลังเนี่ยจะเป็นระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี Box ด้วยคือว่าถ้าเราใส่พวกบัตรใส่อะไรที่มันเราอยากจะให้ป้องกันการถูกแอบสแกนเนี่ยก็คือใส่ในช่องด้านหลังได้เลยนะช่องด้านหลังเนี่ยก็ใหญ่อย่างนี้เลยก็แน่นอนว่าใส่ iPad ได้ แต่ว่าถ้าใส่ iPad ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าด้านหลังอ่ะเขาจะมี Hub Keychain แบบนี้อยู่ เพราะนั้นเวลาใส่ iPad เข้าไปเนี่ยต้องเป็น iPad ที่มีเคสเนาะเอาด้านหลังเข้าอย่างเงี้ยอาจจะพอได้ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกดกับไอ้ตัวนี้อ่าซึ่งไอ้ตัวเนี้ยก็อย่างที่เมื่อกี้เราให้ดูนะ มันก็เป็น Hub Keychain แบบนี้ นี่ อันนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไปคล้องกุญแจได้ อันนี้เป็นของ Fidlock นะ เยอรมันคุณภาพดีมาก ใส่กุญแจเรียบร้อยมันก็จะหน้าตาประมาณนี้เราก็เอามาติดได้เงี้ยอืมเนี่ยมันก็จะเป็นจุดพกในกระเป๋าได้ค่อนข้างสะดวกเวลาจะใช้งานก็ดึงออกมา ผมชอบใช้ตัวนี้มาก ถึงบ้านก็เอากลับไปติดที่เดิมแบบนี้โอเค แล้วก็มีช่องข้างหลังอีกสองช่องแบบนี้นะ อันนี้ไม่ได้บุอะไรนะอ่าแล้วก็มีเป็นเหมือนแบบเย็บไฮพารอนไว้ข้างบนนิดนึงตรงนี้ ช่องนี้ก็ลอง test ใส่พาสปอร์ตเนี่ยก็จะใส่ได้พอดีแหละนะพาสปอร์ตไทยเราเนี่ยก็สามารถใส่เข้าไปได้ทั้งสองฝั่งเลยโอเค ก็เรียบร้อยครบถ้วนนะสำหรับใบนี้ผมว่ามันเป็นใบที่แบบว่าตอบโจทย์มากเลยสำหรับคนที่แบบต้องการความ secure อ่ะเออไม่ว่าจะแบบว่าเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าเออบางทีต้องไปต่างประเทศ บางทีต้องแบบเออไปประเทศที่มันแบบเออพวกมีโจรกรรมเยอะหน่อยอะไรเงี้ยมีพวกมากรีดกระเป๋าเยอะหน่อยเนี่ยผมว่าตอบโจทย์นะเพราะว่าด้วยการใช้งานเนี่ยมันใส่ iPad ได้ตัวนึงใส่มือถือใส่กล้องเล็กๆ พอได้อ่าก็สามารถแบบใช้งานได้แล้วคือผมว่าอันนี้เป็น daily ได้เลยนะแล้วมันก็ หก ลิตร จะเป็นคาดเอวก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ใครสนใจมันมีไซส์ใหญ่ด้วยนะไซส์ใหญ่คือ Bravo Sling Max Pro ก็จะเป็นไซส์นี้ ใครสนใจลองไปดูได้เคยมีรีวิวไว้แล้ว มันก็จะใหญ่กว่ากันค่อนข้างเยอะนะ ตัวนี้แบบ สิบ ลิตรอ่าแต่ตัวนี้ หก ลิตรสำหรับคนที่ของเยอะอยากจะใส่แบบโน้ตบุ๊กอ่า MacBook เนี่ยได้เลย แล้วก็ iPad Pro สิบสองจุดเก้าเนี่ยใส่ตัวนี้ได้นะ ใครสนใจลองดูได้มีรีวิวอยู่ ใครสนใจใบนี้ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะ ที่ทาง ไลน์ at iLoveToGo หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้ สั่งซื้อก็ช่องทางเดียวกัน ไลน์ at iLoveToGo หรือจะ Facebook Messenger รวมไปถึงช่องทางต่างๆ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGo dot com slash shop Shopee Lazada Line Shop TikTok Shop คุณสามารถสั่งซื้อได้หมด แล้วก็ยังไงก็ตามถ้าคุณอยากซื้อสินค้าตัวไหนของ iLove เนี่ยเราอยากให้คุณทักเข้ามาก่อนที่ ไลน์ at iLoveToGo นะ เพราะบางทีมันมีโปรโมชั่นอยู่ หรือบางทีโปรเพิ่งหมดโปรเพิ่งมาเนี่ยเขาอาจจะให้คุณได้นะ แต่ไม่ได้การันตีนะ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่สินค้า สนใจสินค้าตัวไหนเนี่ยทักเข้ามาเลยนะ ไลน์ at iLoveToGo แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม